โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยเทรดไม้จริงกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เรารอกันมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เจอแล้วครับ volume ตอนนี้ขึ้นมา 85%สำหรับคู่ EG นะครับ แท่งเทียนเนี่ยต่ำกว่าเส้น Bollinger Band ผมจะเข้าที่จุดนี้นะครับ กดขึ้น เข้าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า win หรือเปล่าสำหรับไม้จริงของเราในวันนี้นะครับ โอ้โห volume เขียวมาเลยครับ สวยเลย แต่ของแบบนี้ต้องรอดูจนจบนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะ win หรือเปล่านะครับ ขึ้นสวยครับ ไม้นี้ดูแล้วน่าจะไม่พลาดนะครับ 5 4 3 2 1 โอเค win ไปเรียบร้อยครับ ของเราไม้แรกวันนี้นะครับ 4,309.58 บาทนะครับ เราได้เข้าไป 1 ไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหาไม้ 2 ต่อครับ เหมือนจะได้อีกคู่นะครับ ตอนนี้ volume ขึ้นประมาณ 69%นะครับ แล้วกราฟดูท่าทางจะเกือบจะแตะ Bollinger Band แล้วนะ มันทะลุนะครับ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นที่แท่นี้นะครับ อ่ะ ไปแล้วครับ กดขึ้นครับ ช้าไปนิดนึง อ่ะ ไปครับ เราเข้าไปแล้วนะครับ ลุ้นกันไม้ 2 จะ win ไหมนะครับ ขึ้นเขียวสวยงามอีกแล้วนะครับ ผมเตรียมไว้ก่อนนะครับ เปิดอีกหน้าหนึ่งผมเตรียมทบไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าแพ้นะ 5 4 3 2 1 โอเค win ไปอีกแล้วครับ ได้ไป 4,309.54 บาทนะครับ ได้ไปแล้ว 2 ไม้ครับ กับการเทรดแบบดู volume แบบนี้นะครับ เราไปต่อกันที่ไม้ที่ 3 ครับ ตอนนี้ก็ลองสลับหาคู่กันอยู่นะครับ คู่ไหนน่าเล่นบ้างนะครับ ผมเจอ GJ นะครับ ผมจะกดขึ้นนะผมเข้าช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมเห็น volume เนี่ย 96%เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งราคามันดีอยู่ เราก็ยังสามารถเข้าได้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปแล้วนะ รอดูก่อนนะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ volume เริ่มมาครับ เริ่มเห็นเขียวบ้างแล้วนะครับ โอ้โห ลงไปน่ากลัวมากครับ ลุ้นมากครับ ตอนนี้เหลืออีก 5 วินาทีนะครับ 5 4 3 2 1 โอเค win ไปเรียบร้อยครับ ได้ไปอีก 4,309.59 บาทนะครับ โอ้โห ลุ้นน่าดูครับไม้นี้